น้อยวัยทองของเราก็พาเดอะแก๊งของเขาเป้าหมายวันนี้คือต้นมังคุด
น้ำบอก
ของเราสุกแล้วกินของเปรี้ยวไปกินมังคุด
เขาเรียกว่าน้ำไหวเปล่า แข่ง แซ่บ มีชอบวะน่ะ ชอบวะน่ะชอบวะน่ะ ขอบคุณค่ะอร่อยไหมคะ สาวชาวสวน อาศัยมังคุดเออ
ปล่อยให้สาวน้อยวัยทองของเราเล่นสนุกสนานแล้วก็พาเขากลับบ้านจ้า เพื่อนๆ แล้วมาถึงก็ร้องกินไอติมเลยนี้
โอ้ยสวยมากโอ้ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยมาอีกแล้วนะคะกดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักๆจากครอบครัวของเราค่ะ สาวน้อยวัยทองของเราวันนี้จะป่วนอะไรอีกเนาะ
อย่าตีอย่าตี
เพื่อนๆเนาะเขาพาเดอะแก๊งของเขาไปป่วนที่ไหนอีกเพื่อนๆตามมาสิคะจะได้รู้ว่าเดอะแก๊งและน้องทานตะวันป่วนอะไรอีก
ตี งอนแล้ว ลีลากันน่ะ
เป้าหมายวันนี้คือต้นมังคุดจ้าเพื่อนๆมังคุดสามต้นของเราสุกแล้วเราก็เลยพาสาวน้อยที่ชอบกินของเปรี้ยวไปกินมังคุด
น้ำโบกรถเลย เขาเรียกว่าอะไรมังคุด เดี๋ยวล้มอ่ะหรอกวิ่งไปอ่ะขึ้นล่องน้ำไหวป่ะ แหมเก่งเว้ย เน่าแข็ง เน่า เอาป้าหัวพ่อเลย แซ่บบ่ เก่งเว้ยโอ้โหหนูจะไปต้องรกทำไมอ่ะลูก ไม่รกก็มีชอบวะน่ะ ชอบวะน่ะชอบวะน่ะ เอาก่อน เอาก่อน หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะมีแต่เล็กอ่ะ อร่อยไหมคะ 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 สาวสาวชาวสวน สอยก็ทำไงลูกสอยเอาสอยมังคุดเออ ความสุขของทานตะวันชอบกินมากเลยมังคุด
ชอบกินของเปรี้ยว
ปุยปุยมีมี
ปล่อยให้สาวน้อยวัยทองของเราเล่นสนุกสนานไปนะเพื่อนๆแล้วก็พาเขากลับบ้านจ้า เพื่อนๆดูซิในบ้านเขาจะทำอะไรต่อ สาวน้อยกับธรรมชาติในสวนเราจ้า
ลูกยักษ์แกอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ
สรุปแล้วมาถึงก็ร้องกินไอติมเลยจ้าเพื่อนๆ สภาพก็มีแบบนี้แหละจ้าเป็นแบบนี้
อ้อยสวยมาก โอ้ย
ไอติม
ไอติมใช่ไหม
วันนี้จบเพียงแค่นี้นะเพื่อนๆ บ๊ายบาย